ถ้าลิเวอร์พูลไม่มี Trent อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ในฤดูกาลหน้าจะเกิดอะไรขึ้น และการมาของเจเรมี่ Frimpong จะแทนที่ได้จริงหรือ Trent ไม่ใช่แค่แบ็คขวา แต่คือนักเตะสร้างสรรค์เกมอันดับหนึ่งจากแดนหลัง เขาคือคนที่เชื่อมเกม รุกลึก และเล่นเป็น quarterback ของทีม มีส่วนร่วมในการทำประตูบ่อยครั้ง เจเรมี่ Frimpong แบ็คขวาตัวจี๊ดจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนจุดเด่นคือสปีดระดับจรวด เติมเกมรุกสุดมัน แต่ยังไม่แม่นเรื่องการจ่ายบอลลึก หรือการวางบอลยาว ข้อดีของเขาคือมีความเร็วทำประตูเองได้ เกมรุกดุดัน แต่ข้อเสียของเขาก็คือการวางบอลยาวไม่แม่น เกมรับยังมีช่อง ไม่ใช่เพลย์เมคเกอร์แบบ Trent และสิ่งที่เกิดขึ้นจากการมาของเจเรมี่ Frimpong การเติมเกมรุกที่สุดมัน เกมรับอาจจะโดนเจาะหลังบ่อยขึ้น แต่ความเร็วในการเล่นลูก counter attack อาจจะมีความอันตรายมากกว่าเดิม คุณคิดว่าเจเรมี่ Frimpong จะทำให้เดอะค็อปลืม Trent ได้หรือไม่ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ